เหนื่อยไหมครับ ผมไม่เหนื่อยเนาะตอนหลังเดิน5 รอบแล้วกัน กำลังจะถามพวกเราอะครับว่า รอบสุดท้ายพอเราเอาธูปคืน เขาแล้วอะเรารู้สึกยังไงครับ เวลาเราเดินรอบที่3อะแล้วเราถือธูปมา2 รอบแล้วรอบที่3เรายื่นธูปคืนเขาเนี่ยเรารู้สึกยังไง สบายจมูก เวลาเดินออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย ควันธูปมันอบอวลอยู่ในนี้เราเดินข้างนอกแล้วก็โล่งมันโล่ง ก็เลยจะเชิญชวนให้ ดูคำนี้ที่ป้ายนี้ เสี่ยงซิง เนี่ยเสี่ยงซิงความ มงคลทางจิตใจ ความระลึกรู้ทางใจ ความศรัทธาทางจิต เสี่ยงซิง ก็เลยชวนให้พวกเราว่า เอ๊ะถ้าเราไม่จุดธูปวันหนึ่งเนี่ยจะได้ไหม ถ้าเราจะปฏิเสธธูปว่าฉันจะเสี่ยงซิงพนมมือเดินธูปได้ไหม เหมือนรอบสุดท้ายรอบที่3อ่ะเราไม่มีธูปก็ไม่เห็นมีปัญหา ทำไมเราไม่เดินตั้งแต่รอบแรกรอบ2เราไม่ถือธูปก็ได้เราถือมืออ่ะ แล้วเราก็เอาใจแล้วก็ปากสวดมนต์ ใครยังที่วางใจไม่ได้ที่ต้องถือธูปก็ถือ ใครที่ไม่อยากถือก็เก็บมาเป็นธูปในใจเป็นเสียงซิงในใจของเรา ซียังเห็นคนแก่เขาถือธูปเหมือนกันนะแต่เขาเอาทิชชู่ปิดไว้ หรือบางคนเดินเดินเดินแล้วควันธูปมันเข้าหน้าแล้วก็หน้าบึ้ง คือมันไม่มีความสุขอะ ความสุขมันต้องเป็นความสุขที่ สวดมนต์ด้วยถือธูปด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยขณะที่เราเดินเกี่ยเฮียด้วยแต่ที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันหน้าบึ้งหน้าบูดเหม็นติดจมูก อันนี้เขาเรียกว่า ทรมาน ลองอันนี้คือสิ่งที่ซีเฮียยื่นให้นะว่าเราลองพิจารณาดูซิครับว่าถือธูปแล้วเนี่ยผูกโจ้รับรู้จริงหรือ ถือธูปแล้วมันได้อะไรกับเราหรือไม่ถือธูปแล้ว ใจเรานิ่งใจเราเป็นสุขเราสงบเราสวดมนต์จากใจไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอกจากควันธูปทำให้เราอึดอัด ทำให้เราหงุดหงิด เข้ามาปุ๊บแต่ละคน3 ดอกอ่ะ มันไม่ใช่ธรรมดาบางคน5 ดอกอย่างเงี้ย แล้วควันมันไม่ใช่น้อยๆแล้ว ตรงที่นั่งคนแก่เอาอย่างนี้เนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยตอนนี้ก็ได้เอาทิชชู่มา1 แผ่นเช็ดจมูกดูแล้วดึงออกมาดู ดำปีเลย ควันธูปนะครับ คือเฮียไม่ได้สนับสนุนว่าห้ามจุดธูป แต่กำลังบอกเราว่าเราจะจุดธูปตอนไหนดี ตอนที่เรารู้สึกไม่สงบตอนที่เรารู้สึกอึดอัดเราก็จุดธูปเพื่อให้ใจเป็นหนึ่งเดียวให้ถึงฮุกโจ้ แต่เมื่อไหร่แล้วที่เรารู้สึกเรานิ่งเราระลึกถึงฮุกโจ้อยู่ในใจของเราตลอดเวลา แล้วเราก็สวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีอยู่ที่ข้างในอยู่แล้วภาวะเสียงจริงอยู่แล้วนะครับเราพิจารณาดูไหมว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เช้าคนจุดธูปก็จะได้จุดน้อยลงจะได้ร้อนน้อยลงหรือเปล่า หรือว่าตอนเย็นเกลี่ยเฮียพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ชิวกบที่เราต้องเกลี่ยเฮียเยอะกว่านี้อีก เราจะทำยังไงอันนี้ยื่นข้อเสนอให้พวกเรา เจริญพร